จากนโยบายสำคัญของพลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้ประกาศให้ปี 2559 เป็นปีแห่งการลดต้นทุนและเพิ่มโอกาสในการแข่งขันสินค้าเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงจัดทำโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ที่เน้นสนับสนุนให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่มและบริหารจัดการร่วมกัน โดยมีตลาดรองรับที่แน่นอน มุ่งหวังให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิต มีผลผลิตต่อหน่วยเพิ่มขึ้น และผลผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐาน ภายใต้การบูรณาการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยมีการเลือกพื้นที่ที่สามารถรวมกลุ่มเกษตรกรเจ้าของแปลงเล็กให้กลายเป็นแปลงใหญ่ และคัดเลือกผู้จัดการแปลง ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความชำนาญด้านการเกษตรของภาครัฐ มีการกำหนดแผนการและเป้าหมายที่แน่ชัด เน้นส่งเสริมใช้เทคโนโลยีเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มคุณภาพ พร้อมเชื่อมโยงตลาดให้แก่เกษตรกร ในปัจจุบันเกษตรกรรายย่อยภาคปศุสัตว์ของไทย ต่างประสบกับปัญหาในการเลี้ยงและการจำหน่าย ตลอดจนโอกาสการเข้าถึงข้อมูลแหล่งเงินทุนและการตลาด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้มีนโยบายระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ด้านปศุสัตว์ เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยส่งเสริมให้เกษตรกรรายย่อยมีการรวมกลุ่มกัน พร้อมกับดำเนินการปรับโครงสร้างการผลิตสินค้า โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมการเกษตรที่ยึดพื้นที่และสินค้าเป็นหลัก
ในเรื่องของการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ในงานของกระทรวงเกษตรที่ดำเนินการอยู่ในจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ในภาคส่วนของกระทรวงเกษตร ซึ่งผมนะครับได้ดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการ ทั้งโครงการเรื่องของระบบส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่เนี่ยเริ่มต้นนะครับเราก็ได้มีการนำโครงการที่เสนอเข้ามาเป็นเรื่องของระบบเกษตรแปลงใหญ่นะครับจำนวนขณะนี้เนี่ยที่เสนอเข้าคณะอนุพัฒนาการเกษตรระดับจังหวัดเนี่ยจำนวน 6 แปลงนะครับก็จะเป็นเรื่องของข้าว 3 แปลงนะครับเป็นเรื่องของปลาแรดเป็นเรื่องของ โคเนื้อนะครับที่เราได้ไปถ่ายทำเป็นแปลงต้นแบบนะฮะนี้คณะอนุกรรมการพัฒนาการเกษตรระดับจังหวัดก็ได้พิจารณาเห็นชอบนะครับให้ แปลงเหล่านี้เป็นแปลงที่จะ ดำเนินการนะครับในทั้งเรื่องของการรวมกันผลิตนะครับรวมกันขายรวมกันหาความรู้เพื่อที่จะมาปรับปรุงพัฒนาการเกษตรของเขานะครับโดยเน้น 4 หลักอย่างที่ว่าคือ 1 ลด 3 เพิ่มก็คือลดต้นทุนเพิ่มบริหารจัดการเพิ่มตลาดและก็เพิ่มผลผลิตนะครับอันนี้เราก็ต้องมีคำการที่จะเข้ามาดูแลในส่วนนี้ดำเนินการให้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับโดย เน้นหนักในเรื่องของการลดต้นทุน ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะนะครับที่จะ ส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้ดูแลเรื่องของต้นทุนนะครับเริ่มตั้งแต่เรื่องของปัจจัยนะฮะทั้งเรื่องของเม็ดพันธุ์ในเรื่องของปุ๋ยเคมี ทั้งในเรื่องของค่าแรงนะครับค่าไฟฟ้าต่างๆเนี่ยอันนี้เราก็เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับหรือกระทรวงที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับรวมทั้งของมหาดไทยให้เข้ามาดูแลบูรณาการงานร่วมกัน
สหกรณ์นิคมลานสักจำกัด ตำบลทุ่งนางาม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างผลสำเร็จของการดำเนินการเกษตรแปลงใหญ่โคเนื้อต้นแบบที่เห็นได้อย่างชัดเจน ซึ่งมีการเลี้ยงโคเนื้อแบบรวมกลุ่มในโรงเรือนกลางของสหกรณ์ โดยในปีงบประมาณ 2558 ได้รับเงินสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์จำนวน 3.4 ล้านบาท สหกรณ์สมทบอีก 600,000 บาท เพื่อก่อสร้างโรงเรือนเลี้ยงโคขุน 3 โรง ลานตากมูลสัตว์ 3 ลาน เครื่องผลิตอาหารสัตว์พร้อมโรงคลุม และเครื่องผสมอาหารสัตว์พร้อมโรงคลุม โดยสหกรณ์ทำหน้าที่จัดหาอุปกรณ์การผลิตและการตลาด รวมถึงจัดหาโคเนื้อพันธุ์ลูกผสมยุโรป ให้กับสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 50 ราย เพื่อส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร เป็นการลดต้นทุนการผลิต เพิ่มรายได้ และขยายโอกาสในการแข่งขันสินค้าเกษตร ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
สำหรับแนวคิดในการส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่ด้านโคเนื้อของสหกรณ์นิคมลานสัก นิคมสหกรณ์ทับเสลาเนี่ยครับ เนื่องจากการวิเคราะห์ supply chain ของเลี้ยงโคเนื้อเนี่ยจะมีโคต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำสำหรับโคต้นน้ำเนี่ย จะเป็นการส่งเสริมเลี้ยงแม่พันธุ์เพื่อผลิตลูกโค ซึ่งใช้เวลา 2 ปีถึงจะเกิดรายได้ให้กับเกษตรกรสำหรับโคกลางน้ำเป็นการนำโคต้นน้ำหย่านมขึ้นมาเลี้ยงประมาณ 6 เดือน เพื่อทำน้ำหนักให้ได้ 350-400 กิโล แล้วส่งไป ที่โคปลายน้ำเพื่อไปขุนด้วยอาหารข้นพิเศษ เพื่อสร้างไขมันแทรกเนื้อและส่งไปที่โรงเชือด
ก่อนหน้านี้ผมก็ทำเกษตรทุกอย่างเลยนะทำนา ทำอ้อย ทำมัน แล้วก็ทำหญ้าเนเปียที่เลี้ยงงัว ปลูกอ้อยเราปลูกปีนึงก็ครั้งเดียวก็นานปลูกหญ้าครั้งเดียวก็นานปลูกมันมันช้ามันเร็วหน่อยนึง แต่มันก็นานทีนี้เลี้ยงงัวมันได้อาชีพเสริมมาอีกทางหนึ่ง เวลาเราว่าง ใครก็ไม่มีใครมาจ้างเราไปแล้วค่าแรงสูงๆนะ เรามาทำตรงนี้เราได้ เงินเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งไปเลี้ยงครอบครัวได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้
ก็ เดิมทีนะคะ ก็ทำมันทำอ้อยทำข้าวโพด แต่ มันแล้งและราคาก็ไม่ให้ ก็เลยลองหันพอดีสหกรณ์นะเอา โคมาขุน แล้วก็ แนะนำให้สมาชิกทำหญ้าเนเปีย ก็เลยหันมาทำ ก็ปลูกระบบน้ำหยดใช้น้ำหยด มันจะได้ไวค่ะ จากที่เรารอปีหนึ่งเนี่ย รายได้อ้อยมันข้าวโพดเนี่ย1 ปีเราได้ครั้งหนึ่งแต่อันนี้ 60-75 วันเราได้เงินแหละ เราสามารถที่จะ เอามาใช้จ่ายในครัวเรือนได้ไวขึ้น ไม่ต้องรอเป็นปี
ผลจากการดำเนินงานของสหกรณ์นิคมลานสักจำกัด ตามนโยบายการส่งเสริมการผลิตแบบแปลงใหญ่ของรัฐบาล นับเป็นการส่งเสริมให้สมาชิกสหกรณ์มีการผลิตแบบรวมกลุ่ม เพื่อให้สมาชิกสหกรณ์มีความมั่นใจในความยั่งยืนของการผลิต ซึ่งจะส่งผลให้สมาชิกสหกรณ์นิคมลานสักจำกัด และเกษตรกรทั่วไปมีความกินดีอยู่ดี ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของบริบท ทางเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อม อันจะนำมาซึ่งความยั่งยืนทั้งด้านการผลิตและการตลาด สามารถที่จะพัฒนาไปสู่สหกรณ์ที่มีศักยภาพในการผลิตอาหารให้แก่สังคมไทย และตลาดต่างประเทศได้ในอนาคต